สวัสดีครับผมกลับมาพบอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ไอ้ขนมโอเดนย่าเนี่ยขาดตลาดในกรุงเทพไปจะอาทิตย์แรกแล้วมั้งหาของไม่ได้เลยนะฮะ ครั้งสุดท้ายที่มันออกมาก็จะเป็นในตัวอ่าศูนย์สามศูนย์ห้าเป็นล็อตนั้นผมได้มาประมาณสองวันน่ะวิ่งหาได้มาห้าสิบห่อ หลังจากวันนั้นก็ไม่เจอเลยเกือบอาทิตย์ละอืมตอนนี้ก็เลย ไปเอาไอ้โปเกมอนเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยการ์ดโปเกมอนซึ่งผมไม่ได้ซื้อเลยนะพวกนี้ผมได้มาจากการที่ซื้อของในเซเว่นครบเจ็ดสิบบาทใช่ไหมเราก็จะได้ฟรีอันหนึ่งแต่สาขานั้นต้องมีการ์ดโปเกมอนด้วยนะ ก็ผมซื้อไอ้อ่อโอเดนย่านี่แหละแล้วก็สปิดเอ่อแยกบินใช่ไหม มันให้แยกสามห่อใช่ก็หกสิบบาทผมก็เติมขนมลงไปสิบบาทเพื่อจะให้ครบเจ็ดสิบเพื่อได้การ์ดโปเกมอนมาปรากฏว่าผมได้มาสามสิบกว่าห่อคราวก่อนก็เปิดไปนิดนึงคราวนี้เหลือสามสิบเอ็ดห่อจะเปิดวันนี้หมดเลยสามสิบเอ็ดห่อมาดูกันว่า มันจะได้ใบหายากหรือใบที่มีราคาหรืออะไร หรือเปล่านะฮะ ก็ต้องบอกกันเลยว่าไอ้ความรู้เรื่องการ์ดโปเกมอนผมค่อนข้างน้อยมากเลยนะฮะแต่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอ๋อได้ใบดีๆไหมนะฮะ โอเคงั้นก็ลุยกันเลยแล้วกันเนี่ยหมดเลยสามสิบเอ็ดห่อไป เห็นบางคนก็ชอบฉีกซองผมไม่ชอบฉีกผมชอบผมจะคุ้นชินกับการใช้กรรไกรตัดมากกว่านะผมทำอย่างนี้มากว่ายี่สิบปีแล้วสะสมสะสมพวกการ์ดอีกบาสเกตบอลหรือพวก เอ็น เอฟ แอล อ่ะนะ ใบแรกเป็น Energy Card นะฮะ เดเดเน่อ่า Common ลาลันเทส โบคเรแล้วก็ได้วิบวับหนึ่งใบอันนี้เป็น R เฉยๆนะฮะ Evil Tals นี่เห็นไหมเห็นไหมอ่าเดี๋ยวปรับปรับโฟกัสให้เออ ได้วิวับมาหนึ่งใบครับผลประกอบการซองแรก วางไว้ตรงนี้ก่อน ไปต่อกันเลยสามสิบเอ็ดซองยาวๆกันไหม คือสมัยอยู่ที่อเมริกาผมก็มีซื้อพวกการ์ดโปเกมอนแต่ผมไม่ได้เล่นนะแต่เห็นเขามีทัวร์นาเมนต์แข่งกันเรื่อยที่นู่นนะนะตามร้านที่ขายการ์ดอ่ะ ผมก็ซื้อเออมันน่ารักดีเห็นมันเป็นมีเกมด้วยไง อ่านี่เป็นลูลิลิ คอสโมนี่เป็น common นะฮะ นี่ Energy Card แล้วก็นี่โคบูรี่ common อันนี้เป็น R นะฮะมัชชีบูนเนี่ยเป็น R อันสุดท้ายก็เป็น Uncommon ใบที่สอง อ่านี่แล้วกันวางไว้นี่เดี๋ยวพวก common แยกไว้กองนึง เอา R ไว้ตรงนี้ก่อน แยกง่ายๆ ก็คือทั้งหมดเนี่ยสามสิบเอ็ดซองเนี่ยมันไม่ได้มาจากกล่องเดียวกันนะเพราะมันต่างกรรมต่างวาระไงอืม ไปไปกันต่อ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายของไอตัวโอโอเดนย่าแล้วนะฮะไอตัวที่การ์ดดราก้อนบอลอ่ะ แล้วก็ไอล็อตเนี้ยล่าสุดลูกค้าผมซื้อกันไปอ่ะซ้ำเยอะมากเลยอ่ะเออ มันจะได้ตัวโกเทนใช่ไหมแล้วก็เบจิต้า แล้วก็มังกรออกรัวๆเลย มีลูกค้าท่านหนึ่งซื้อไปสิบแพ็คปรากฏว่าเบจิต้าซ้ำห้าใบ คือก็เข้าใจนะว่าเขากัก card อ่ะ อืม Energy Card อันนี้เป็น Common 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 แล้วก็ Uncommon แล้วก็ Uncommon สองใบ ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะหักนี้ แล้วก็แบบมันมาเทที่เขากักไอ้ไม่จำนวนไม่เยอะแล้วคราวนี้ปรากฏว่าพอปลายล็อตก็มาเทลงเงี้ยทำให้ไอ้การ์ดมันก็จะซ้ำเยอะถ้าใครซื้อหลาย ๆ แพ็คอะนะ ก็ตอนนี้สังเกตจะได้ไอ้อ่อโกเทนเบจิต้าเนี่ยรัวๆเลย แล้วก็มังกรออกเยอะมาก แล้วก็ เอส อาร์ ก็ออกยากเหมือนเดิม อ่า มาวิบวับมาแล้ว อ่า Energy Card ยันยันมอ on bat common นะครับผม อันนี้ common นะ มีดังเกิลอันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้เป็น R อาร์ อาร์ ครับผม เซลฟี่กับดีออกซิสนะฮะ ดูแล้วนะมันจะดูดีนะ นี่ก็การ์ดวิบวับอันนี้วิบวับเยอะนะ อันนี้เป็น tag team ไม่รู้ ก็ ไม่รู้มีราคาหรือเปล่านะ อันนี้ต้องต้องบอกกันเลยผมไม่รู้นะ แต่ดูการ์ดมันก็สวยดี โอเคครับ ไปกันต่อ สามสิบเอ็ดซองมันต้องมีตัวดีๆมั่งแหละใช่ไหมเออ ก็เมื่อวานเพื่อนผมอะเปิดได้นี่เว้ย เอส เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์สาม Blue ซื้อมาสี่แพ็คเขาก็เราฟังเขากะจะขายสามแพ็คเปิดแพ็คหนึ่งระหว่างนี้เขาเลือกจะเปิดแพ็คไหนเขาก็ลังเลไปปรากฏว่าเขาแพ็คที่เขาเปิดอะโชคดีมากเขาได้ เอส เอส อาร์ ไอศูนย์ศูนย์สามเว้ยเออผมก็ดีใจกับเขานะแอบอิจฉาเล็กน้อย Energy Card นะครับ อันนี้ไม่มีวุบวับอโลล่าโรคอนนิราเคอร์ส Uncommon Uncommon สองใบ ไปไปกันต่อหมูเฮาหมูเฮา มันต้องมีอะไรดีๆบ้างแล้ววะ เห็นบางคนเขาเห็นมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะในเฟซเขาก็ได้ตัวนี้มาเยอะเหมือนกันเขาเปิดเขาไปเจอใบเขาเห็นเขาขายอยู่สองพันห้านะ เออ ขายได้เอามาทำทุนเปิดไอ้นี่ต่อวอลิญญา คือไอ้ปีแปดจุดห้าผมเปิดไปตอนนี้ถึงตอนณทันทีนี้นะ ประมาณเกือบสามสิบแพ็คแล้วอ่ะ ก็ได้อ๋อ เอส อาร์ no ได้ เอส อาร์ มาสี่ใบ ก็ ที อาร์ หลายใบหน่อย แล้วก็ ไอ้ตัว R กับ อาร์ อาร์ ก็ได้พอสมควร อ่า นี่มีวิบวับแล้วพี่น้อง Energy Card โคมาทานะ ฟุกุชิโร่ โยมาวารุ อันนี้ก็เป็น ที อาร์ อะไร ที อาร์ ระดับไหนเอ่ย ที อาร์ ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ก็เป็น Uncommon ตามสูตร อยู่ที่ ที อาร์ มันการ์ดระดับไหนวะ เออ ที อาร์ มันหายากกว่า อาร์ อาร์ ไง ที อาร์ มีอยู่แค่แปดแบบ เอา เอส อาร์ เอช อาร์ ได้ไหมอ่ะ โอเค อันนี้ก็เออก็ยากขึ้นมานิดนึง โอเค เราได้มาละ อ่ะ มาต่อกัน ใครที่สนใจการ์ดโปเกมอนก็น่าจะเพลิดเพลินไปด้วยกันนะฮะ นี่ เห็นล่าสุดมันจะออกตัวใหม่มาเห็นเพื่อนเพื่อนที่เป็นร้านค้าโฆษณาอยู่นะ อ่า มีวิบับไปอีกแล้วพี่น้อง Energy Card ทั้งใส่ต้องมาหัดเล่นแล้วแหละ เออ อ่า นี่พลังงาน draw มีสองอันเหรอ ไม่รู้ อันนี้ก็เป็น common Deck King อันนี้เป็น R แล้วก็อันนี้ Break Crossma เป็น R เหมือนกัน โอเค ไปไปกันต่อ ใครเห็นใบไหนดูมีราคาก็คอมเมนต์บอกไว้ข้างล่างได้นะครับผม มาสนุกสนานกันฮะ วันนี้เพิ่งไปฉีดนี่มาวัคซีนเข็มสี่เนี่ยตอนนี้เริ่มปวดแขนแล้ว เป็นไฟเซอร์ เข็มสามผมฉีดโมเดอร์นามาไง โหวันนี้ฉีดไวมากเลยแป๊บเดียวเองวันนี้น่ารักนี่โยเทอรี่ คอสโมอันนี้เป็น common สี่ใบแล้วนะอ๋อ อันนี้เป็น uncommon เบลโลเบลแล้วก็อันนี้ก็เป็น uncommon ปิ๊ปปี้ เดี๋ยวจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะ น่าจะได้เยอะเลยแหละ กี่ใบมันสองหกใบใช่ไหมสามสิบเอ็ดห่อเยอะอยู่นะ เกือบสองร้อยใบอ่ะ <laughs> เสร็จอ่ะล็อต แต่ต้องไม่หัดเล่นแล้วอย่างเงี้ย อ่าวิบวับใหม่แล้วพี่น้อง มันวิบวับแพงมัน Energy Card อิชิซึไม อีวุย โคบิด อีเวนโทอันนี้เป็น R นะฮะ R ธรรมดา แล้วก็มาตาโกโดกัส อันนี้เป็น Ultra ไอ Uncommon อ่า ผมวางอะไรผิดปะวะ ไม่ผิดไม่ผิด นี่ก็ R เหมือนกัน โอเค เอาก็ยังดีเนาะ ผมไม่รู้นะว่าซื้อเป็นกล่องอัตราส่วนมันหนึ่งอะไรยังไง เราไม่รู้เราเพราะเราได้เป็นซองแยกมาต่างกรรมต่างบางบางทีก็ได้มาห้าซอง ห้าซองมั่งเจ็ดซองมั่งสามซองมั่งเนาะ เพราะบางทีจังหวะมันมีไอ้การ์ดโอเดนย่าแต่มันไม่มีโปเกมอนเราก็ไม่ได้ ต้องไปจังหวะที่เป็นโปเกมอนที่เข้าพอดีไงเราก็จะได้มาด้วย Energy Card Energy Card อย่างน้อยมันซองละใบนะถ้าที่ผมสังเกตนะ นี่ Common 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 อันนี้เป็น R เซราบีแล้วก็ Uncommon อืม อ่ะกันต่อซองที่อะไรแล้วเนี่ยไม่รู้เยอะ มีใบหายากไหมหนอ นี่ก็ Energy Card Yami Karasu Common Common Kuromiru Abo Uncommon Neko Ara หน้าเหมือนหมีโคล่าเลยเนาะตัวนี้ แล้วก็มาดามาตาโดกัส ไอ้ยามาแถวสอง คลิปนี้ยาวนะแม่งสามสิบซองอ่ะ มีวิบวับมาแล้วพี่น้อง Energy Card นะครับ อามามาอิโกะ เฮอร์เดเรียนี่เป็น Common Common แล้วก็นี่เป็น Common Rotom R นะครับ Celebi แล้วก็อะไร Trainer โอเค เอาไปก็ได้พอสมควร มาแถวสองเดี๋ยวนี้ย้ายมาตรงนี้เลยเออ เยอะอยู่นะ ต้องมีใบดีๆบ้างเหรอวะสามสิบซองนะเว้ย อ่าวิวับมาละ Energy Card นะครับผม ยังกูส ซูรุกุ Common อักนอม แล้วก็ตัวนี้เป็น Fragis เป็น Rare นะครับผม แล้วก็กิโนกาชาเป็น Uncommon ไอ้ยา เสียงมาจากไหนวะเดี๋ยวก่อนมันมีเสียงกระซิบกระซิบอยู่เลย ก็ไม่ได้เปิดอะไรนี่วะ นั่นไงว่าละ มาต่อ นี่ก็ประมาณห้าทุ่มนะวันที่สิบสาม ไปดูเออเมื่อวานไปดูหนังมาเว้ยเรื่องไอ้นี่อะไรไอ้ โตเกียวไอ้ไอ้หนังอะไรของเกาหลีหนังผีรวมสิบเรื่องอ่ะมันเรื่องอะไรอ่ะเดี๋ยวดูฮะ เอ่อ Seoul Ghost Story ฮะมันก็เป็นหนังผีของของไอ้ออ เกาหลีอ่าชื่อผีดุสุดโซเมื่อวานไม่มีหลับกลางเรื่องเนี่ย มันก็สนุกนะ ปัญหาคือมันยัดมาสิบเรื่องอ่ะมันก็เลยเรื่องประมาณสิบกว่านาทีใช่ไหม มันทำให้แบบมันเรื่องราวมันถามว่าน่ากลัวไหมน่ากลัวถามว่าสนุกไหมงั้นๆอ่ะมีหลับด้วยเออ ต้องแยกแยะกับสนุกกับน่ากลัว หนังผีที่เขาพยายามอ่ะนะแต่ว่า มันด้วยความที่เวลามัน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 กระชับไปนิดนึง ไปกันต่อ ก็ทำให้มันไม่มีดีเทลที่มาที่ไปของหนังนะเหตุและผลมันก็นะ อันนี้อันนี้ก็อ่า Energy Card Nula Kirikizun Dogas อ่านะยุคสี่แล้วก็โมโลเบเลลุอันนี้เป็น uncommon มีแบบเจ๋งๆวะสักใบดิสักใบดิ ใครที่จะเปิดการ์ดแบบใช้กรรไกรก็ต้องมั่นใจมือตัวนิดนึงนะไม่ไปโดนการ์ดนะอ่ามีวิบวับมาแล้วพี่น้องอ่ะต่อ อะไรอาโลล่าเบดเบเดอร์นี่ common นะฮะแล้วก็มีโซนาโน Energy Card อามาคาจิ แล้วก็เด็กคิงสามเมื่อกี้ได้มาใบแล้ว สามสิบเอ็ดซองมันจะไม่มีดีๆเลยเหรอวะฮะ ขอเป็นไอ้นี่ เอส อาร์ สักใบก็ยังดี เอช อาร์ ก็ได้ แต่เมื่อกี้ ที ที อาร์ ใบนะ เอาวะมีวิบวับมันก็มันก็มีเยอะนะวิบวับ Energy Card Mokuro อันนี้น่ารักน่ารักนะน่ารักอะ วาชิบอนมิก อะไรมิมิกเคียวอ่า อันนี้ก็ R นะฮะสุกระด้งแล้วก็นัชชี่ไว้ท้ายต้นไม้ ที่อเมริกาไอ้การ์ดโปเกมอนนี่ขายดีมากนะกับไอ้ Magic ไอ้ Magic Card อะเพราะว่าไปตามห้างเงี้ยคล้ายๆกับอ่าตามห้างสรรพสินค้ามันก็จะมี ไอ้โซนของพวกค้าอะไรก็จะมีโปเกมอนเนี่ยจะมีอยู่ตลอดกับ Magic Card สองอย่างที่เหลือก็เป็นพวก sport card พื้นฐานนี้ครับ Energy Card คิโนโคโค ยารุคิโมโนะ Common Common นะอันนี้ก็ Common สเก็ตบอร์ดหลบหนีอันนี้ก็เป็น ที อาร์ มาใบที่สองเลย ที อาร์ เออ เอออันนี้ก็ก็สวยไปอีกแบบนะว่าไหม ปั๊บปั๊บอ้าเอาแล้วเว้ยมีกำลังใจสู้ชีวิตแล้ว ขอ เอส อาร์ เอช อาร์ สักใบนะ สามสิบเอ็ดซองนะเว้ยแบบอืมมันต้องมีบ้างแหละใช่ไหม วิบวับอ่าไม่มีวิบวับอ่าครับพื้นฐานนะครับอันนี้เป็น common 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 เฮ้ยมีอะไรก็ไม่รู้อ๋อ ซี เอช อาร์ แล้วก็มันหายากเท่าไหร่วะเดี๋ยวไปดูสเกลอะ นี่ก็พี่ ซี เอช อาร์ หนึ่งใบดูดิ เฮ้ย ดีเอาไม่รู้ ซี เอช อาร์ เลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ ก็ลองจาก เอส อาร์ ที อาร์ แล้วจะกินมาเป็น ซี เอช อาร์ ซึ่งเขาไม่บอกมีกี่แบบด้วย ที อาร์ มันจะมีหมดแปดแบบ เดี๋ยวเขาเขียนบอก แต่ตัว ซี เอช อาร์ เขาไม่บอกมีกี่แบบโอเคก็ก็ถือว่า แล้วนะมันก็หายากกว่าไอ้ไอ้ก่อนหน้านี้เออโอเคโอเคซื้อซื้อ เอส อาร์ หนึ่งใบเว้ย โอ้ซองทิ้งไงนี่แย่หมดเลย เพราะถ้าเราซื้อเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเราซื้อแยกมันตกซองเจ็ดสิบเก้าบาทใช่ไหมผมได้มาสามสิบซองตีเป็นก็กลมๆมาแปดสิบแปดสามยี่สองพันกว่าบาทนะเออแต่ได้มาโดยไม่ต้องจ่ายตังค์อ่ะใช่ไหม นี่ได้ common หมดเลย อ่าอันนี้เป็น Energy Card Common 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 Uncommon Fishes Ball Decagus อ่ะเบรกคำหนึ่งดูดูผลประกอบการกันมีอะไรเด็ดๆบ้าง มี ซี เอส อาร์ หนึ่งใบ ที อาร์ หนึ่งใบ R R R จะเยอะมากเลยอ่ะ นี่ ที อาร์ ใบที่สอง แล้วก็มีอันนี้ อาร์ อาร์ ใบ อ๋ออ๋อคือตอนนี้ที่ได้อยู่ที่ดูน่าจะหายากสุดจะเป็นตัวนี้แล้วนาทีนี้นะแล้วก็มี ไอ้ตัว ที อาร์ เนี่ยสองใบ แล้วก็มี อาร์ อาร์ ใบหนึ่งมาไปกันต่อหนทางอีกไกลฮะ หัวสองแถวเลยอ่ะ กี่ซองแล้วเนี่ย มันต้องมีแวงแพงบ้างสิวะ วิบวับไหมไม่วับอ้าวมีวิบวับเอ้ยวิบวับนี่แปลกๆไว้เดี๋ยวนะไอ้ของโอเค Energy Card ยามิคาราสึ คุรุมิรุอาโปเนี่ยนั่นแดน ซี เอช ไอ อีกหนึ่งใบครับพี่น้อง เอรู no เอรูเรโด เอาเว้ย ซี เอส อาร์ ใบที่สองนี่ มาสองใบ ซี เอช อาร์ ย้ายย้ายฝั่งย้ายฝั่งไปมาดูแล้วเหลืออีกกี่ซอง เอานะก็ยังโอเคเนาะ อันนี้เหลือกี่ซองเอามานับก่อน ห้าหกเจ็ดแปดเก้าซองสุดท้ายเปิดเปิดไปเรายี่สิบสองซองแล้วไปลุยกันต่อ ทนดูหน่อยทนดูหน่อย อ่ะวิบวับมาให้มาให้วิบวับมาเยอะ พื้นฐานคิโนโคโกยารุคิโมโนะ ฮิโตสึกิ นั่นแต่อันนี้เป็น ที อาร์ ที อาร์ ใบที่สาม แล้วก็อันนี้เป็น uncommon แล้วหาราคาผมจะดู Shopee อ่ะบางทีก็มีคนต้องประกาศขายอยู่แล้วก็ไปดูราคาคร่าวๆได้เนาะ มาไปกันต่อใน common แล้วนี่ พื้นฐานนะครับเอาโลโลคอนนิวล่าไปกันเร็วๆเลยอันนี้อะไรอ่ะ uncommon ใบแปลกๆเนาะ ใกล้จะหมดแล้ว ยังไม่ได้ เอส อาร์ สักใบเลยอ่ะสงสัยจะไม่ออกแล้ว เฮ้ย มีวิบวับ Energy Card คุรุมิ อีบุย สกอร์ปิโอ โอ้ซ้ำว่ะ ซี เอส อาร์ โอเคอะแต่ซ้ำใบใบนี้ก็ยังโอเคนะพี่แล้วก็อันนี้เป็น อ Red Green ป่ะไกลละไกลละเอาใจช่วยกันหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวคือเนี่ยจริงๆนะล็อตเนี้ยผมอะเปิดอ๋อก็ไม่น้อยนะแต่ล็อตที่เราผมเปิดไปประมาณเจ็ดสิบห่อไอตัววอร์เดนย่าล็อตนี้เปิดน้อยลงเพราะว่าราคาไอตัวการ์ดอาร์มันถูกมากเลยอ่ะเออสามสิบบาทเนี่ย คือเปิดมาซื้อร้อยหกสิบใช่ไหมซื้อเซเว่นอ่ะนะเปิดมาเจอ เอส อาร์ ใบหนึ่งก็ไม่ก็ไม่คุ้มแล้วอะใช่ป่ะโนเจอ R เพราะมันออกแล้วออกเยอะมากเลยไข่ปลาแล้วเราก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้ว อาร์ อาร์ ผมว่าสวยกว่านะไม่รู้ดิ นี่ R นี่ก็มี Uncommon ก็ R ก็ Common ไอ้ยาแล้วจะหมดละ ขอเด็ดๆสักใบวะ อ้าวมีอะไรอันนี้เป็น ซี เอช อาร์ อีกแล้วอ่ะ ซี เอช อาร์ ใบที่เซฟสามหรือสี่สี่เนี่ยมันซ้ำอันหนึ่งเนาะ โอเคอันนี้เป็นได้เป็นอะไรมาเดี๋ยวไม่ได้อ่านให้ดูเลย อันนี้เป็น ซี เอช อาร์ นะฮะ ชื่อใบว่ามูแลน นี่ก็เริ่มปวดแขนแล้วมีใบอะไร ดีๆมาสักใบวะ Energy Card นะครับเบลฟาเบเบ้คุไซฮานะ ดันดันแดนอ่าอันนี้อันนี้รู้สึกจะมีราคาปะไม่รู้เลย อาร์ อาร์ Latios จี เอ็กซ์ ไม่รู้ดิตัวนี้ อาร์ อาร์ ก็ไม่น่าแพงนะ แล้วก็นี่ไอ้นี้น่ารักเชียวดอกทานตะวัน บางทีไอ้พวกไอ้เนี่ยการดีไซน์พวกนี้การ์ดก็ทำน่ารักนะก็สะสมก็เนาะ สามซองสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ยี่สิบนาทีแล้ว จะดูดินี่ สามเศษซองจะมีอะไรเจ๋งๆอ่ะ อ่านี่เห็นวิบวับมาละแล้วก็ขอบแปลกๆด้วย ไม่แปลกอ่ะ Energy Card นะครับผมทามาเกะทาเกะ ฟาเอเต้แล้วก็ Cross Box ซูดะดง R สองซองสุดท้ายแล้ว เอส อาร์ ไม่พอสักใบเลยตายแล้ว เอานะนะ เราก็ยังถือว่าเราก็ได้มาถามว่าฟรีไหมก็ก็เหมือนกับฟรีอะนะก็เราซื้อของก็บาทได้มาซองนะ โอ้โหซองนี้ยังไม่ไม่แถะไม่ไม่มาเลยครับ Energy Energy Card มันจะมีซองละใบนะฮะ ตัวนี้น่ารักอีวุยสกอวี ลัวนะนี่ ดอนคาราสึ เท่าไหร่หกหกแค่หกสามสิบแปดประมาณร้อยร้อยแปดสิบกว่าใบอ่ะเออเบิดหมดเนี่ย เปิดมาซองสุดท้ายซองที่สามสิบเอ็ดครับ เอาวะทิ้งทวนของวิบวับหน่อย เอามามาเอ้ยเอ้ยสีเยอะด้วยพี่น้องเอ้ยของดีวะเนาะ พื้นฐานนะครับอาโลเบเบเตอร์นะมันลุ้นกันหน่อยอะซองท้ายละ อาโกยง จี เอ็กซ์ เอส อาร์ โอ้โหมันแตกซองสุดท้ายบ้าบอจริงๆโคตรดราม่าเลย ออกซองสุดท้ายสามสิบเอ็ดซองไม่ออกอะ ตลกมากได้ เอส อาร์ มาหนึ่งใบอะ เออ ลุ้นมาทั้งสามสิบกว่าซองไม่ออกออกซองสุดท้ายโคตร โคตรจะดราม่าเลยเนี่ย เดี๋ยวมาดูมามาโชว์มีอะไรบ้าง โอเค ก็ได้ เอส อาร์ มาหนึ่งใบนะอ่ะมาดูกันช้าๆนี่ครับ ชื่อการ์ดว่าอาโกยงนะฮะนี่ เอส อาร์ อันนี้ก็เป็น R ธรรมดานะฮะ ลาทิโอนี่ก็ R R R อันนี้เป็น ซี เอช อาร์ นะฮะ เดี๋ยวก่อน เอส อาร์ นี่หายากสุดปะ อ๋อมี เอช อาร์ อีกอันหนึ่งอันนี้เราได้ เอส อาร์ ก็ลองลองตัวหายากสุดอันนี้เป็น ซี เอช อาร์ ซี เอช อาร์ แล้วก็มี ที อาร์ อันนี้ ซี เอช อาร์ นี้ซ้ำ อันนี้ก็ ซี เอช อาร์ นี้ไม่ซ้ำอันนี้ก็เป็น ที อาร์ นี่ได้มานี้ ที อาร์ ที อาร์ แล้วก็นี้ก็เป็น ที อาร์ ที่เหลือก็เป็นพวก อาร์ อาร์ อะไรพวกเนี้ยเออ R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  ก็ผลประกอบการจากการเปิดทั้งหมดสามสิบเอ็ดซองเดี๋ยวมันนับด้วยอีกอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าก็สามสิบเอ็ดซองเปิดเจอวิบวับสิบเก้าซองอัตราส่วนก็ถือโอเคนะ แล้วก็ที่สำคัญคือมาได้ไอ้ตัว เอส อาร์ ซองสุดท้ายอ่ะเออตลกปะ ก็ นะเป็นยังไงครับ ก็พอลุ้นกันสนุกสนานเนาะก็มาอัดวิดีโอให้ดูอุตส่าห์เก็บมาตั้งสามสิบเอ็ดซองใช่ ก็ใครรู้ว่าใบไหนพอมีราคาก็ คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นะฮะในในในวิดีโอข้างล่างอ่ะ ก็การ์ดเขาทำออกมาสวยนะ ผมอยากให้อีโอเรนย่าทำการ์ดได้ระดับนี้คุณเพิ่มเป็นสองยี่ห้าบาทก็ได้ เอาห้าบาทที่เพิ่มไปลงทุนกับคุณภาพของการ์ดผมว่ามันจะดูดีนะ แล้วโปเกมอนชุดนี้ผมได้ยินมาว่าเขาพิมพ์ที่ญี่ปุ่นนะ คุณดูเนี่ยเนี่ยสีสันนะ ความคมชัดเนี่ยนะ มันน่าสะสมอะเออ มันดูแล้วมันดีดูดีมีมูลค่าอย่างตัว ซี เอช อาร์ มันจะเป็นเหมือนฮะ อ่าวับนะเลเซอร์สวย แม่ตัว R ก็ทำเป็นขอบก็เป็นนะ นี่อันนี้เป็น ซี เอช อาร์ โอเค ก็เดี๋ยวลากันตรงนี้แล้วก็ช่วงนี้ก็โอเรนย่าช่วงปลายตลาดนะฮะ ก็ลองไป ไล่ล่าตามหากันดูนะฮะ ก็บางทีผมมาวิ่ง ออกรอบดึกๆ ก็มีมันมีรอบเที่ยงคืน เพราะแต่ละสาขาเนี่ยไอตัวรถไอเนี่ย ดี ซี มันเข้าไม่พร้อมกันไง อวดการ์ดอะไรผมมี อันนี้เป็นเป็นพวก เอ็น เอฟ แอล ที่ผมเก็บสมัยที่อเมริกานะ เมืองไทยคนไม่ค่อยเล่นกันมั้งเนี่ย อันนี้ก็เป็นการหายาก นี่ อารอน โรเจอร์นะฮะ quarterback ของทีม Green Bay Packers อันนี้เป็นการ์ดไอ้ commemorative ใช่ เหรียญเป็นการ์ดเหรียญ อันนี้เป็นโลหะนะฮะ อยู่บนคาร์ดและการ์ดแม่งหนามากเลยนะ สมัยที่อเมริกาผมจะหมดไอ้เนี่ยเยอะ ซื้อเยอะมากเลย บาสไม่ค่อยเท่าไหร่ จะซื้อมันกับฟุตบอลมากกว่า เมืองไทยก็เห็นเอามาขายกันพวกการ์ดกีฬาแต่ค่อนข้างแพงนะ ผมมารู้ราคาที่นู่นไง พวก blaster มันก็ขายตามร้าน Target ตามวอลมาร์ทขายอยู่เก้าเก้าเก้าก็จะมีสามซองสี่ซอง ถ้าเป็นไอ้พวกเอ่อ blaster box อ่ะ มันก็จะเท่าไหร่สิบเก้าเก้าเก้ามันจะมีอ่าหกซองแถมหนึ่งเจ็ดซองแถมหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย แต่ไอ้ความที่ได้การ์ดพิเศษมันก็จะน้อยกว่าพวกกล่อง hobby นะ แต่เมืองไทยพวกเอา blaster มาขายกันเห็นราคาแล้วโคตรแพงเออแบบ ตอนแรกกะจะสั่งมาขายมากผมมีพวกอยู่นู่นเยอะไง ให้วิ่งหาของส่งมา แต่เวลามันไม่มีแหละเออเดี๋ยวดูอ่ะปีนี้หาอะไรทำสนุกสนุก โอเค สรุปผมได้ เอส อาร์ มาหนึ่งใบนะฮะตัวนี้ แล้วที่ตลกคือสามเอ็ดซองออกซองสุดท้ายอ่ะกะว่าไม่ได้แล้วเออออกเฉยเลย ก็เดี๋ยวไปดูว่ามันจะมีราคาอะไรบ้างนะฮะช่วงนี้ โอเคครับ ก็สนุกสนานไปการสะสมการ์ดนะฮะ แล้วก็ขอให้โชคดีได้ใบหายากๆใบมีราคานะฮะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป อันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษแล้วกันนะฮะ เออเพราะปกติผมจะทำเป็นคลิปไอโอเรนยาดราก้อนบอลนะเนาะ ก็มีหลายคลิปลองเข้าไปดูกันได้นะ ถ้าชอบกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็เจอกันครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ